ไพธีอัสถูกผู้นำเผด็จการยัดเยียดข้อหากบฏ ระหว่างรอการประหารเขาขอไปสะสางธุระ โดยมีดามอนเพื่อนรักเป็นตัวประกันว่าถ้าเขาหลบหนีหรือกลับมาไม่ทันเวลา ดามอนจะต้องตายแทน ใครสักคนจะยอมตายเพียงเพราะเชื่อใจในคำพูดของเพื่อนจริงๆหรือ พบกับบททดสอบมิตรภาพในตำนานกรีกโบราณกับ Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดามอนกับไพธีอัส บททดสอบมิตรแท้ สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by เชยจักร รายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ ว่ากันว่าคนเราเนี่ยนะครับ นอกจากความสุขที่เกิดจากการได้กินอยู่หลับนอนอย่างเป็นปกติแล้ว การได้ทำสิ่งที่เป็นความชอบใจอย่างอ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ หรือแม้แต่การทำงานฝีมือ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุข ลืมความวุ่นวายของโลกรอบตัวได้ชั่วขณะ แต่เชื่อไหมครับว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งครับ ที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องพื้นๆ จนมองข้ามไป ทั้งที่สิ่งนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อเราไม่น้อยกว่าหลายๆอย่างที่พูดมา ครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องของมิตรภาพ เราเคยได้ยินกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าท่ามกลางผู้คนมากมายนั้น การเลือกคบหาใครสักคนเป็นเพื่อน ซึ่งหมายถึงเพื่อนแท้นั้นนับว่ายากยิ่ง เช่นเดียวกับเรื่องราวของดามอนกับไพธีอัสที่กว่าจะเรียกกันได้ว่าเป็นเพื่อนแท้เนี่ยก็ต้องผ่านบททดสอบสำคัญที่หากไม่หนักแน่นและจริงใจต่อกันมากพอแล้วก็มิตรภาพที่แท้จริงจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เด็ดขาด เรื่องราวของดามอนกับไพธีอัสเนี่ยนะครับได้รับการเล่าขานและก็ถ่ายทอดหลายยุคหลายสมัยแล้วก็หลายรูปแบบทั้งกวีนิพนธ์นิยายเรื่องสั้นภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่งก็นับว่าเป็นตำนานอมตะอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยเราอาจจะยังไม่รู้จักเท่าที่ควร วันนี้ Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มีบททดสอบมิตรภาพระหว่างเพื่อนรักทั้งสอง คือดามอนกับไพธีอัสมาฝากกันครับ เรื่องดามอนกับไพธีอัสเนี่ยนะครับ เป็นตำนานกรีกโบราณที่เขียนขึ้นจากแนวคิดเรื่องความเป็นเพื่อนหรือมิตรภาพของนักคิดในสำนักไพทากอเรียน และได้รับการกล่าวถึงไว้ในข้อเขียนของนักคิดโบราณหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอริสโตเซนุสแห่งทาเรนตุม ผู้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของอริสโตเติล ข้อเขียนของซิเซโร รัฐบุรุษ นักกฎหมาย และก็นักปราศัยสมัยโรมัน รวมไปถึงข้อเขียนของดิโอโดรุสแห่งซิซิลี นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก แล้วก็ยังมีข้อเขียนอีกหลายชิ้นนะครับ ซึ่งก็กล่าวตรงกันว่าดามอนกับไพธีอัสนั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาต่างเป็นลูกศิษย์ของไพทากอรัสแห่งซามอส นักปรัชญาคนสำคัญชาวกรีกทั้งคู่สนิทสนมจริงใจและก็ซื่อสัตย์ต่อกันอย่างมากครับ จนใครๆต่างก็ยกย่องว่าเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นต้นแบบของเพื่อนแท้ที่พร้อมจะช่วยเหลือกันและกันตลอดเวลา ต่อมาทั้งคู่เดินทางไปที่นครซิราคิวบนเกาะซิซิลี ซึ่งขณะนั้นมีดิโอนิซิอุสที่หนึ่งผู้นำเผด็จการใช้อำนาจปกครองเบ็ดเสร็จแต่เพียงผู้เดียว ชาวเมืองต่างก็รู้ว่าดิโอนิซิอุสผู้นี้ก้าวขึ้นสู่อำนาจได้ด้วยการหักหลังพวกพ้อง ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาไม่วางใจใครเลย เมื่อใดก็ตามที่มีข่าวระแคะระคายว่ามีคนจ้องจะโค่นล้ม เขาพร้อมที่จะกำจัดศัตรูทางการเมืองโดยไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว ตำนานเล่าว่าวันหนึ่งเนี่ยดิโอนิซิอุสฝันว่าเขาถูกชายคนหนึ่งปองร้ายและพยายามจะเอาชีวิต ความฝันนี้ทำให้เขาวิตกอย่างมาก และกลัวว่าจะเป็นลางบอกเหตุร้ายที่จะสั่นคลอนอำนาจของตน จึงตั้งใจว่าจะนำตัวชายที่เขาเห็นในฝันมาประหารให้จงได้ หลังจากส่งคนไปสืบหาระยะหนึ่ง ในที่สุดทหารของดิโอเนซิอุสก็เข้าจับกุมตัวไพธีอัสในข้อหาวางแผนการโค่นล้มอำนาจผู้นำ เขาถูกตัดสินว่าเป็นกบฏและต้องรับโทษประหารชีวิต คุณผู้ฟังครับเรื่องนี้เนี่ยจะว่าเป็นโชคร้ายของไพธีอัสก็คงได้ครับ เพราะเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์จากข้อกล่าวหา ที่สำคัญก็คือในเมื่อดิโอนิซิอุสซึ่งมีอำนาจสูงสุดในเวลานั้นมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ต่อให้ไพธีอัสจะแก้ต่างยังไงก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจผู้นำเผด็จการคนนี้ได้ และระหว่างถูกควบคุมตัวรอการประหารอยู่นั้นนะครับ ไพธีอัสก็ร้องขอผู้คุมขอให้ปล่อยเขาไปอิสระสัก สองสาม วัน เพื่อไปจัดการธุระต่างๆให้เรียบร้อย รวมถึงไปสั่งเสียญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปครั้งสุดท้าย ก่อนจะมารับโทษตามกฎหมายต่อไป ซึ่งผู้คุมเองก็เห็นใจนะครับ แล้วก็คิดว่าการที่ไพธีอัสให้คำมั่นเนี่ยจะทำให้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวได้ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมล่ะครับว่าดิโอนิซิอุสกลับไม่เชื่อว่าไพธีอัสจะทำตามที่พูดครับพูดง่ายก็คือเขาคิดว่าไพธีอัสจะใช้โอกาสนี้ในการหลบหนี ดิโอนิซิอุสระงับคำสั่งผู้คุม ไม่อนุญาตให้ไพธีอัสออกไปไหน ยกเว้นแต่ว่าเขาจะหาตัวประกันมาติดคุกแทน ซึ่งหากว่าไพธีอัสใช้โอกาสนี้ในการหลบหนี หรือกลับมาไม่ทันตามเวลาที่กำหนดแล้วก็ตัวประกันก็จะถูกประหารชีวิตทันที ในความคิดของไพธีอัสตอนนั้นนะครับ มีเพียงดามอนเพื่อนรักของเขาเท่านั้น ทีแรกเขาก็ลังเลนะครับว่าดามอนเนี่ยจะยอมช่วยตนหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้เนี่ยนับว่าเป็นการเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงครับ ไพธีอัสคิดว่าดามอนคงปฏิเสธคำขอของเขาแน่ แต่ตรงกันข้ามเลยครับคุณผู้ฟัง ดามอนเมื่อได้รู้เรื่องก็ไม่มีอาการลังเลเลยสักนิด เขารับปากที่จะทำตามเงื่อนไขของทางการทันที เพื่อช่วยให้ไพธีอัสเป็นอิสระ เขาเชื่อใจในความซื่อสัตย์ของเพื่อนอย่างเต็มที่แม้ว่าจะต้องเผชิญกับเงื่อนไขที่อันตรายถึงชีวิตก็ตาม ในที่สุดไพธีอัสก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว โดยดามอนถูกควบคุมไว้เป็นตัวประกัน ต่อมาดิโอนิซิอุสได้ถามดามอนว่าเขาไม่กลัวหรือว่าไพธีอัสจะหักหลัง ใช้โอกาสที่ได้รับการปล่อยตัวหลบหนีไป แล้วปล่อยให้ดามอนรับโทษแทน ดามอนได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าไม่จำเป็นที่ข้าจะต้องกลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะข้ามั่นใจอย่างที่สุดในคำพูดของเพื่อนรักคนนี้ ข้ารู้ว่าเขาจะกลับมาทันเวลาเว้นแต่เขาจะตายหรือถูกจับกุมโดยผู้ใช้อำนาจชั่วร้ายซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงการที่เขาถูกจับและต้องตายจากความผิดที่เขาไม่ได้ก่อก็นับว่าเป็นเกียรติต่อข้าอย่างมากที่จะตายแทนเขา เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ฟังวาจาของดามอนเนี่ยถือว่าหลักแหลมมากใช่ไหมครับเขารู้ว่าดิโอนีซิอุสเนี่ยจ้องจะเล่นงานไพธีอัสอยู่แล้วจึงพูดดักคอไว้ก่อน เอาละครับเรามาว่ากันต่อดีกว่าครับ ดิโอนีซิอุสไม่เชื่อที่ดามอนพูดเลยสักนิดเดียวครับนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นคนไม่มีเพื่อนแท้รอบกายเขามีแต่คนคอยจ้องหาผลประโยชน์และขณะเดียวกันเขาก็หาประโยชน์จากคนรอบข้างไปด้วยเขาไม่เคยคิดว่าคนเหล่านี้จะเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายเลยแม้แต่คนเดียว ดิโอนีซิอุสถึงกับเอ่ยปากว่าดามอนคงจะต้องมาตายเปล่าเพียงเพราะเชื่อใจเพื่อนไม่มีใครจริงใจแล้วก็ยอมเอาชีวิตมาเสี่ยงเพียงเพราะคำพูดของคนคนเดียวหรอก อ่ะเราจะพักเรื่องของดามอนกับดิโอนิซิอุสไว้ก่อนนะครับทีนี้ไปดูเรื่องราวของไพธีอัสกันบ้างครับไพธีอัสเนี่ยเสียเวลากับการสะสางเรื่องราวต่างๆมากกว่าที่คิดเอาไว้ความคิดที่ว่าจะใช้โอกาสนี้หลบหนีและปล่อยให้ดามอนรับโทษประหารแทนไม่เคยมีอยู่ในหัวเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ก็เหมือนกับโชคชะตากลั่นแกล้งครับคุณผู้ฟังครับเขาต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ทำให้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้มากมายสิ่งที่เขาต้องจัดการเนี่ยกลับล่าช้ากว่ากำหนด เวลาของเขาลดลงเรื่อยๆ ระหว่างที่เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาไพธีอัสกังวลเป็นที่สุดว่าความล่าช้าเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนรักของเขาต้องตาย และแล้ววันสุดท้ายที่กำหนดตามเงื่อนไขก็มาถึง ดิโอนีซิอุสมีคำสั่งให้เตรียมสถานที่ประหารให้พร้อมเขามั่นใจว่าถ้าไพธีอัสหนีไปอย่างน้อยดามอนก็ต้องตายแทนอย่างแน่นอน และเมื่อเขาได้เผชิญหน้ากับดามอนอีกครั้งดิโอนีซิอุสก็กล่าวเยาะเย้ยความคิดของดามอนว่าเป็นศรัทธาที่เหลวไหลป่านนี้เพื่อนรักของเขาก็คงหนีไปไกลแล้วล่ะและคนที่จะต้องตายก็คือดามอนผู้เชื่อมั่นลมๆแล้งๆในมิตรภาพหลอกลวง และดิโอนิซิอุสก็ยังย้ำอีกนะครับว่าคนทุกคนเนี่ยรักตัวกลัวตายทั้งนั้นแหละไม่มีใครยอมตายแทนกันได้เด็ดขาด แต่แทนที่จะตอบโต้อะไรดามอนเลือกที่จะยิ้มและก็นิ่งอยู่อย่างนั้น แม้ว่าขณะนั้นจะถึงเวลาประหารคือชั่วโมงที่สิบเอ็ดของวันหรือราวๆห้าโมงเช้าแล้วก็ตาม ดามอนยังเชื่อว่าเพื่อนรักของเขาจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง แม้เมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวเขาเข้าใกล้สถานที่ประหารมากขึ้นมากขึ้นเพียงใดก็ตามแต่แทนที่ความหวังเขาจะมอดดับลงเขากลับมีสีหน้านิ่งเฉยไม่ร้องไห้โวยวายตีโพยตีพายหรือกล่าวให้ร้ายไพธีอัสที่ทำให้เขาต้องจบชีวิตลงแบบนี้เลยแม้แต่น้อย รอบๆลานประหารมีชาวเมืองจำนวนมากมาเฝ้าดูกันอย่างแน่นขนัด มีการพูดถึงเรื่องการหักหลังของเพื่อนที่คบหากันมานาน บางก็พูดว่าไพธีอัสต้องกลับมาแน่ๆ แล้วก็มีบางคนถึงกับพนันขันต่อกันเลยทีเดียวนะครับว่าไพธีอัสจะกลับมาทันเวลาและช่วยให้ดามอนรอดตายได้หรือเปล่า ขณะที่มีอีกไม่น้อยที่ร่ำไห้หลั่งน้ำตาเพราะสงสารดามอนที่ต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ ขณะที่ช่วงเวลาของความเป็นความตายกำลังจะเริ่มขึ้นทันใดนั้นก็มีคนคนหนึ่งวิ่งตรงมายังลานประหารด้วยความเร็วเหลือเชื่อ ไพธีอัสปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับอาการเหนื่อยหอบ เขาบอกกับดามอนว่าที่เขาล่าช้านั้นเพราะระหว่างแล่นเรืออยู่ถูกโจรสลัดโจมตี เขาจึงเลือกกระโดดลงจากเรือและว่ายน้ำขึ้นฝั่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะกลับมาซิราคิวได้ทันเวลา ไพธีอัสสวมกอดเพื่อนรักของเขาไว้แน่น พร้อมทั้งหลั่งน้ำตาต่อหน้าชาวเมืองมากมาย ทุกคนโล่งใจที่ในที่สุดแล้วไพธีอัสก็กลับมาได้ทันเวลาและช่วยชีวิตดามอนเอาไว้ได้ คุณผู้ฟังครับเชื่อหรือเปล่าครับว่าความเชื่อใจการรักษาสัจจะและมิตรภาพที่แสดงออกมาในรูปของเพื่อนสองคนที่ยอมตายแทนกันได้นั้นน่ะไม่ว่าใครได้เห็นก็ต้องรู้สึกหวั่นไหวแม้แต่จอมเผด็จการใจคอโหดเหี้ยมผู้ไม่เคยจริงใจกับใครอย่างดิโอนิซิอุสก็ยังไม่อาจต้านทานความรู้สึกนั้นได้ เขาเดินตรงเข้าไปหาดามอนกับไพธีอัสประคองทั้งคู่ให้ลุกขึ้นมาแล้วประกาศต่อสาธารณชนว่าเป็นความเข้าใจผิดของเขาเองเขาเชื่อความฝันมากกว่าความเป็นจริง บัดนี้ไพธีอัสพ้นผิดทุกข้อกล่าวหาโทษประหารของเขาก็เป็นอันยกเลิกไปโดยปริยายด้วยเขาขอให้ทั้งคู่ให้อภัยและรับตนเป็นเพื่อนท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีอย่างที่สุดของชาวเมือง ตรงนี้นะครับตำนานบางเรื่องก็ขยายความแก้ไว้ว่าทั้งหมดเนี่ยที่จริงแล้วเป็นแผนของดิโอนิซิอุสกับข้าราชสำนักมาตั้งแต่ต้นเพราะในราชสำนักซีราคิวเวลานั้นมีการพูดกันมากว่าผู้ที่ยึดมั่นในหลักการของสำนักคิดแบบไพทาโกเรียนนั้นจะถือคุณธรรมจริยธรรมสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดรวมถึงสำคัญกว่าชีวิตด้วย เรื่องนี้นะครับมีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเกิดการถกเถียงกันในราชสำนักอย่างกว้างขวางจะเรียกว่าเป็น Talk of the Palace ก็ได้นะครับและเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เห็นจริงดิโอนิซิอุสจึงออกอุบายวางแผนตามหาคนที่เป็นสาวกของสำนักไพทาโกเรียนแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาทดสอบว่าเป็นความจริงแค่ไหนซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทุกคนอดซาบซึ้งในมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ไม่ได้ คุณผู้ฟังครับทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะมีเพื่อนมากมายนะครับทั้งเพื่อนในวัยเด็กวัยรุ่นเพื่อนร่วมงานเพื่อนของเพื่อนหรือแม้แต่เพื่อนที่เรารู้จักผ่านสื่อออนไลน์เราและคนเหล่านั้นอาจจะรู้จักกันผ่านเงื่อนไขหลายอย่างคำว่าเพื่อนกลายเป็นคำที่ใช้กันอย่างกว้างขวาง แต่เพื่อนอย่างในเรื่องดามอนกับไพธีอัสซึ่งดูจะเป็นอุดมคติมากๆนั้นจะหาได้สักกี่คนครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอคนที่คบหากันเพราะผลประโยชน์ เป็นความสัมพันธ์แบบหลวมๆ ที่พร้อมจะชิ่ง หลีกหนี หลบเร้น หรือตีตัวออกห่างได้เสมอหากเกิดเรื่องร้ายขึ้น บางคนที่บอกรักเพื่อน แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็รักตัวเองและก็ครอบครัวรวมถึงผลประโยชน์มากกว่า ซึ่งก็มีให้เห็นอยู่ไม่น้อย จนทำให้หลายคนมองว่าเพื่อนที่เชื่อใจแล้วก็ยอมเอาชีวิตเข้าแลกคงมีแต่ในตำนานเท่านั้น แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าถึงเรื่องเพื่อนแท้จะดูเป็นอุดมคติ และถึงเราจะเจอเพื่อนลวงมามาก แต่เรื่องดามอนกับไพธีอัสเนี่ยก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน มีความจริงใจแล้วก็ได้พบเพื่อนแท้เขาสักวัน แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาตลอดทั้งชีวิตก็ตาม เอาละครับ เป็นเอาไว้ Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาเสนอเนี่ยคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังบ้างตามสมควร และโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอด คุณสามารถรับฟังติดตามและให้กำลังใจรวมถึงให้คำชี้แนะได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และก็แชร์เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Hist Talk by Share จากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ตอนค่ำๆวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชยจากทวิยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ